สวัสดีค่ะ แตงกวานะคะ วันนี้แตงกวาก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปทานอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นร้านอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ตามกันมาดูเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแตงกวาก็กำลังจะเดินไปที่ป้ายรถบัสค่ะ ก็เป็นระยะทางไม่กี่ร้อยเมตร ใกล้ๆ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะถึงแล้วค่ะ และแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึง bus station แล้วนี่นั่นเอง ก็จะเป็นตารางบอกเวลาที่รถบัสจะมาอย่างวันนี้เนี่ย ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้เราต้องรอรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดค่ะ ที่การดูนี้ ในรถบัสนะคะ เราก็จะมีหมายเลขที่บอกว่าเราขึ้นจากสถานีนี้ แล้วเราจะสามารถดูราคาได้จากหน้าหน้าของรถบัสนะคะ มันจะมีจอแสดงผลขึ้นอยู่ว่าเราขึ้นหมายเลข C แล้วถ้าเราจะลงปลายทางเนี่ย ตอนนี้เราจะต้องเสียเท่าไหร่นี่ก็เจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทานแต่ว่านี่นี่นี่เราชื่อชื่อร้านนี้ค่ะไซเซเรียไซเซเรียโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะนั่นอาหารอยู่นั่นเองแอลกอฮอล์นะคะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านแล้ว นี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนั่นเองสิ่งที่เราจะสั่งก็คือ ตัวนี้นั่นเองแฮมเบอร์กสเต็กนี่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ เยนเองค่ะ ถูกมาก และตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาครบแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นพิซซ่าหน้า sausage มากินกันเลย ก็แตงกวากินแฮมเบอร์กเนี่ย แต่ว่าจะปกติเขาจะมีมีดมาให้ จะมีช้อน มีส้อม มีมีดมาให้ให้เราเลือก แต่ว่าเราไม่ใช้ <laughs> เราถนัดช้อนส้อมค่ะ เราใช้ช้อนส้อมตัดแฮมเบอร์กไม่มีซอสมะเขือเทศค่ะเผ็ดตอนนี้นะคะเราก็หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าเสียหายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เยนนั่นเอง กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยของข้าวจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปตามด้วยของหวานกันต่อเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ร้านแล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน Sweet Cafe Bar Sweet Cafe Bar นั่นเอง เราก็ไปเข้าร้านกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราได้เมนูกันแล้วนะคะ เราจะสั่ง Triple Chocolate Pancake กันไซส์ S แล้วเราก็จะสั่งน้ำผลไม้ แต่ว่าเราจะสั่งเป็น Fruit Tea Pot ตัวนี้กันนะคะ สีสวยมาก แต่จริงๆ คือมันไม่ใช่สวยแค่ภาพนะคะ อยากจะบอกว่ามันอร่อยจริงด้วย ไม่เคยกินรสชาติแบบนี้เหมือนกัน คือมันเป็นชาที่รสชาติ fresh มาก คือมันเป็นชาร้อนก็จริง แต่พอกินแล้วมันมัน fresh เพราะว่าด้วยความ fresh ของผลไม้ แล้วต่อไปเนี่ยจะมีขนมหวาน ตัวนี้ อันนี้เป็นแพนเค้กช็อกโกแลต ในตัวแพนเค้กเนี่ยจะมีทั้งบราวนี่ มีไอติม มีวิปปิ้งครีม มีผงช็อกโกแลตหรือผงโกโก้ แล้วก็มีเป็น chocolate chip pancake แล้วก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เยน เราก็หมดค่าเสียหายไปเอ่อสองพันสองร้อยสี่สิบ เยนนะคะ อืม เย้ ตอนนี้กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ที่แตงกวาพาเพื่อนๆไปเที่ยววันนี้ได้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของแตงกวานั่นเองนะคะ ซึ่งบริษัทที่ญี่ปุ่นที่แตงกวาทำงานอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีวันหยุดเป็นวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีความสนใจที่อยากจะมาฝึกงานหรือว่ามาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ พี ไอ เอ็ม เรานะคะ ก็มีโครงการดีๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบรายการดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นใคร หรือว่าจะไปที่ไหนนั้น เพื่อนๆต้องห้ามพลาดนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้แตงกวาต้องขอตัวลาไปก่อนไปพักผ่อนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่ม หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ปิ้ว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 
Here's our destination, Thailand. Wow!